I can't seem to look away. I'm hanging on what you say.
ดีนะนะนักตกปลาทุกท่านครับ
Wanna know you.
วันนี้ผม มาตีหน้าดินครับ มาซ้ำที่หมายเดิมครับ มันเป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านครับ มีนักตกปลามาตกเยอะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปตีอย่าปลอมตรงไหนครับ มันไม่มีที่ตีครับ ก็เลยลองมาตกหน้าดินดูครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรมากินบ้างครับ ต้องลองชมดูครับ ลองลุ้นดู ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีสูตรเด็ดๆก็ทักทายกันมาได้ครับ แนะนำได้ครับ ผมก็อยากจะตกปลาสวายในนี้ครับ แต่ผมไม่รู้จะเอาเหยื่ออะไรตกครับ ตกมันลำอะไรมันก็ไม่กินครับ ผมก็ไม่รู้จะใช้อะไรตกครับ ครับ เดี๋ยวลองไปชมกันดีกว่าครับ ลองดูดิตอดเหรอ
เงียบไปแล้ว
นี่ก็ตอดนี่ก็ตอดหย่อนมาครับตอดอะน่าจะเอาโฟมไปกินแล้วมั้ง
เฮ้ยมันติดแล้วว่ะ
ฮะ
ติดแล้วอ่ะ ติดแล้วมันไม่ได้เอ๊ะ
โอ้โหนั่นไง
พระเอก
คู่แพ็คคู่
กูเห็นแล้วกูเบื่อเลย
เออแพ็คคู่ ครับนี่เป็นปลาขยงแพ็คคู่เลยครับ เห็นครับไอตัวใหญ่นะเว้ย ครับ เออต่อต่อลองดูลองดูอ่าไอ้แย่แบบที่ลูกพี่เขาว่ามั้งพอเรามาป้อมรอมันก็ไม่ตอบ มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไป โอ้ได้ครับอย่างเงี้ยปลาอะไรไม่รู้แต่หนักมือปลาอะไรวะปลาอะไรไม่รู้ว้าวมาแล้วโอ้โห
บอกแล้วไม่ผิดคำ
นี่ นี่ครับเป็นปลาขยงครับผมปลาขยง เหยื่อครับผม อ้าวปลากิน <laughs> ปลากินเบ็ด นี่ครับ โอเค ปั้นอย่างเนียน กลมบล็อกแข็งปักปลาไม่เข้า ไอ้แหยงแน่เลยวะ เข้าแล้ว ไอ้แหยงแน่เลยไอ้แหยงแน่ โอ้โหตกใจ หนักมืออีกแล้ว
โกก
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยหนักมือจริงๆสามมุมสามเหลี่ยมบาง
ไอ้นั่นเปล่าสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
<laughs> งูไงสามเหลี่ยม
กู
สามมุมมาแล้วครับ ครับ เป็นปลาสามมุมครับนี่ครับ โอเคครับ เอาเอาเอา มีลุ้นมีลุ้น ปลากระแยงอีกซะมั้ง
น้ำใส
เอาเอาเอาตึก
ใหญ่วะ
ไม่ใหญ่แก แม่แม่แม่
อ่ะขาวิ่งอยู่นะ
เอาเนาะ
ไงตัว น่าจะสาม
สามสี่มุมเลยไง <laughs> ไม่ใช่สามมุมไง
โอ้
นานโอเค นี่โอเคครับ ขันขยมเลยว่ายุ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหมเนี่ยหย่อนไว้แล้ว โอ้โหกระชากไอ้แหยงไอ้สามมุมป่ะน่ะ สามขยมเลยโอ้ย เงียบ เอ้ากินทางนี้อีก คันไหนเนี่ย เอาคันไหนเนี่ยครับ เงียบ เจ้า จอด ไม่กินซะอีกอะ <laughs> พอไปนั่งรอไม่กิน ติดยัง ติด
เสร็จแล้ว
โอ้อาไป
อ้าวนะ
อึ๊บ อาไปโอ้โหตรงนี้ขุดนู้น
โอ้โห เสร็จแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง สามมุมอ่ะ ว้าวตัวโตด้วย เห็นใหญ่เห็นใหญ่ เห็นใหญ่ หันกล้องไหม นี่ นี่ครับ ตะเพียน ใหญ่ครับมาแล้วครับ โอเคครับยอด ไหนไหน
เนี่ย
หยุดไปแล้ว หยุดไปแล้ว
ติดอยู่
ติดอยู่ใช่ไหม
อืม เดี๋ยวนะ ปักเลย ปัก
จึ๊กนี่
อืม
นานๆได้ยิดไม่ติดซะมั้ง
ล้างแผลมาเลย
อ่า ปลาอะไร
โอ้ย
สามมุม อีกแล้ว นี่ครับปลาสามมุมครับ โอ้ดึงครับ ดึงแล้วครับ ดึงครับดึงครับ โอ้โหไม่ติด โอ้ฝาวครับผม ไม่ได้ ฝาวครับ ไปลุงไป ไปไปไปยุ่งยุ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝับ ปืกโอ้โหปากเค้ก โอ้ย ปากฉีกไปแล้ว
โอ้ยสายขึ้น
มาเลยวะ
โอ้
ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ โอ้โหจบครับแม่แห้วเลย ได้ไหม
ไม่รู้ เอ๊ะมาเป๋มาเลย
ได้เปล่า ว้าว หางแดงโอเค
เอาครับ
นี่ เป็นหางแดงครับรอ <laughs> รออยู่นานแล้วครับ
โอ้
หา
หลอก
เออจะกระตุกมือ
หลอกดาว หลอกดาวใช่ไหม
เอ้าเงียบ
กระจากเลย
เออ ตั้งงาน รีบตกน้ำมันก็ ใจช็อตนี่ บอม
เออกินดีจัง ของเขาเลยอะ
เอาละครับกินกิน อ๋ออ๋ออ๋อลองลองลอง ลองดู โอ้ โอ้
โอ้โหตัวใหญ่อ่ะ
เฮ้ยวิ่งเฮ้ยวิ่งนู้นแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยวิ่งวิ่ง อะไรวะ
สามเหลี่ยม
โอ้โหปลาสร้อย
โอ้โหตัวใหญ่อ่ะ
นี่ครับ โอเคเลยครับปลาต้อยถือว่าไม่เหงาครับ ลุ้นต่อครับมีไม่มีปลาใหญ่ครับมีแต่ปลาเล็ก หยุดไปแล้วมั้ง กินอยู่วะน่ะ โอ้โหบังหมดเลยมองไม่เห็น เงียบ แหมมันเป็นถ้าอย่างนั้นอะ
เออ ทำให้ดี
<laughs> พอนั่งรอเงียบไม่กินนัก ตอดอยู่ ฟับ นั่นนั่นตอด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 อยู่ สะไง
เนี่ย
อีตอนไม่ไปวิทย์นี่คันให้จะล่วงน้ำเลยเนาะ
อืมอืมอืม
ตอมอยู่นะ
เออเหมือนมันติดหรือว่ามัน
ลองดิ ข้าวกำลังวันๆหนูนะเอาเลย ต้องจัด
เดี๋ยว
นั่งลุ้นจนหลับ เอา ยังไงวะน่ะ ไม่กินไปแล้ว ต้องเช็คไหมอย่างเงี้ย ต้องเช็คไหม
อยากจะลองเหมือนกัน
เป็นพอจะไปวิทย์เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยไง
อืม
เงียบไปเลย
หลอกเราอ่ะ
ต้องเช็คแล้วล่ะ
เออ
เช็คต้องเช็คแล้ว จึก
อืม
ไม่ตายก็ใส่ไหล
เอ๊ะป่ะ เอ๊ะ
ฮะ ติดเลย โอ้โหตกน้ำอีกอ๋อตกน้ำเฮ้ยได้นะ โอ้ ปลาเลยวะ อ้าวได้สามมิล แหมแล้วนึกว่าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณนานาครับที่มารับชมวันนี้ครับ ไม่มีปลาใหญ่เลยครับมีแต่ปลาเล็กก็ก็ยังดียังมีมาให้เราไม่ง่วงมาครับสนุกสนานนิดหน่อย ใจอยากได้ปลาใหญ่แต่ไม่มีนะครับมันไม่เข้า มีแต่ปลาเล็กครับ ก็ได้ปลา นิดหน่อยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูครับว่ามีได้ปลาอะไรบ้างครับ เนี่ยครับ มัน เป็นปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนปลาปลาสร้อยครับ ก็พอได้ครับ ได้นิดหน่อยครับ พอได้ครับ